ปลาแซลมอน นึ่งเต้าเจี้ยว โดยใช้เตาไมโครเวฟ ส่วนประกอบหลักประกอบไปด้วยเนื้อปลาแซลมอนบด สองร้อยห้าสิบ กรัม ขิงซอยละเอียด หอมซอย เครื่องปรุงรส น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาล เล็กน้อย ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงา ครึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่ขิงซอย หอมซอย คนให้เข้ากัน แล้วนำไปราดลงบนเนื้อปลาแซลมอนบด ให้ทั่ว เมื่อเกลี่ยจนทั่วแล้ว นำเข้าสู่เตาไมโครเวฟเพื่อนึ่ง โดยใช้อุณหภูมิปานกลาง ใช้เวลาอบประมาณ สี่ นาที ครับ เมื่อสำเร็จแล้วออกมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ มาก อร่อยง่ายๆโดยเตาไมโครเวฟ ขอบคุณที่ติดตามชม